โยมาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กันอีกแล้วเหมือนเดิมเช่นเคย มาครับผม เกมหลักประจำเกมยอดฮิต เกมดีที่ทุกคนก็รู้จักว่าเป็นเกมที่ไม่มีการล็อกอะไรกันเกิดขึ้น ทุกอย่างอยู่ที่ดวง การ์ดไม่ล็อก เปิดได้ซ้ำ2ตัวก็ไม่ล็อก เพราะว่าดวงเราไม่ดี โอเคมา จะพูดให้ยาวทำไมเล่นกิจกรรม Legendary Puzzle กันดีกว่า นะครับผมก็ได้เติมไปตั้งแต่ครั้งที่แล้วนั่นแหละ แต่ผมมาเล่นวันนี้แล้วกัน ครับผม เอ้า ล็อกอินมาอีกอ่ะ เดี๋ยวล็อกอินสักครู่นะครับ เป็นกิจกรรมใหม่ล่าสุดที่เพิ่งมาวันนี้เลย ก็ผมวันที่ 22 นะ แป๊บนึง มาครับผม รูปแบบกิจกรรมก็เป็นประมาณเนี้ย เห็นปะ มันจะให้เราเลือกหรือเปล่า เอ้ย กูเลือกไปยัง เอาเลือกไปแล้ว ตกใจนึกว่ายังไม่เลือก โอ้โห เราเลือกเป็นการ์ดนี้นะ เดี๋ยวผมมาให้ดูรูปแบบกติกานิดนึง วิธีการเล่น นี่นะครับ มันมาขั้นแรกมันจะให้เลือกแบบนี้นะ เราจะเอาอันไหน อันนี้เป็น 93 บวก 6 ถึง 8 เฮ้ย 5 ถึง 8 ใช่ปะ หรือ 6 ถึง 8 วะ 5 ถึง 8 นะครับผมก็เป็นการ์ดมีลุ้น PFA นะครับผม อันที่2เป็นการ์ดเนี่ยปีดีๆทั้งนั้น 100 บวก 3 ถึง 8 อันที่3เป็นไอคอน 108 ไอคอนแพ็คนะครับผม แล้วก็ตามหา puzzle เหมือนเดิม มันเคยมีมาหลายครั้งและกิจกรรมแบบเนี้ย ก็น่าจะเข้าใจกันไม่ยากหรอก คนไทยเข้าใจอะไรยากอยู่แล้ว กดไปเลยเรามี 160,000 แล้วแต่ผมเล่นไม่น่าจะหมดหรอกว่าจะเก็บไว้ซื้อแชมเปี้ยนสักนิดหนึ่ง เล่นสักแสน แสนสอง แสนสามแล้วกัน กดครั้งแรกมันจะแบบราคาถูกนะครับ แค่ 14,000 10 ครั้งนะ แต่เราจะกดดีหรือเปล่า กดดิ รออะไร เดี๋ยวเราเมาส์หายแป๊บนึง เมาส์หายกดตรงนี้แหละ ครั้งแรกครับผมไป มันจะหายหรือเปล่าเนี่ย หายละ กด 10 ครั้งออกหรือเปล่า puzzle โอเค ออกมา2อันครับผม แล้วของก็ตามนี้เลย ของขยะขยะ นี่ครับผมออกมา2อันแล้วเห็นปะ ถ้าครบช่องเราก็จะได้นะ เราได้103กับ6ถึง8มา1ใบละ ผมขอใบนี้สักอีกใบไป เกิดเห็นปะ ครั้งแรกเรากด 14,000 ครั้งที่2เรากดตั้ง 16,000 ครับผม เรากด10ครั้งคุ้มกว่านะครับ ถ้าเรากด1ครั้งเนี่ย มัน 1,800 กด10ครั้ง 16,000 ราคามันถูกกว่า เฉลี่ยกดครั้งละ106เอง กดครั้งละ 1,600 ดิ โอเค ถูกกว่าก็ต้องจัดไป มาอีกหนึ่งครับผม ซาลาตวย ซาลาตวยหัวขั้น โอเค มา3แล้วนะ โอเค ใช้ไป 30,000 ครับผม ครั้งแรก 30,000 มา3อัน แสดงว่าอีก 30,000 ต้องมา3 ตามหลักคณิตศาสตร์นะ มาครับผม ใช้หลักคณิตศาสตร์มาสู้ กดอีก10ครั้ง จะออกหรือเปล่า ต้องมาแหละ ฮะ ตลกละ อะไรครับ 10ครั้งไม่ออกเหรอ โอ้โห มึงเรียนคณิตศาสตร์กับใครเนี่ย ไป โอกาสเรายังพอมีครับผม ต้องมานะครับ โดอ้วนเนี่ย ขอโดอ้วนไอคอนมาก่อนมา ไป ตัวไอคอน เอ้า อะไรเนี่ย บั๊กปะเนี่ย ฮัลโหลดูด ตูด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  โอ้โห มา ครั้งที่50ละ ล่าสุด มา เราเมาส์หายแล้วเราก็กด ไม่ออกอีกโกงกูละ โกงกูละไอ้สัตว์เกมเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ถามจริง 50 ครั้งแล้วนะเหี้ย โอ้โห มาครั้งที่60ครับผม รอเมาส์หายเหมือนเดิม รู้สึกว่ามันจะโกงเรา กดไปอีกหนึ่ง มาหรือเปล่า ถามจริง คืออะไร เรากดได้ประมาณ 2-3 ครั้ง กดแม่งไม่ต้องเมาส์หายละ กูจะดูนะมันจะไม่ออกเลย เออดี ได้คอน105มาใบหนึ่งครับผม ดีงามแล้วแบบนี้ กดได้ครั้งหนึ่ง กดแม่งไปเลย มันไม่ออกแล้วแหละ เออ หายสาบสูญไปแล้ว ไอ้ puzzle มัน กดไป <laughs> ตลกตัวเองไอ้สัตว์ กดไปครั้งหนึ่ง เออ ตลกตัวเอง ครับผม ไม่ออก ออกมา3อันครับผม กดไป130,000งามไส้เลยกู มา เหลืออีก30,000เอาไปซื้อแชมเปี้ยนนะครับผม เนี่ยของแค่นี้ อย่าไปหวังถึงความคุ้มเลย โอเค มีลุ้นบอก8มาใบหนึ่งแต่ปีก็โคตรกากเลย โอเค เดี๋ยวซื้อแชมเปี้ยนก่อนดีกว่า เดี๋ยวลืม เดี๋ยวเสือกไปท่าเรื่องกดเฮียนั่นอีก มาซื้อไปเลย299ได้มา5เลเวลช่างแม่ง มาครับผม นี่นะของที่ได้มาเมื่อกี้ก็ แทบไม่ได้เฮียอะไรอ่ะ พูดเอาจริงๆอ่ะ พูดหยาบๆอ่ะ ไม่ได้หยาบเท่าไหร่หรอกไอ้สัตว์ มา โอ้โห แทบจะร้องไห้ บ้าจริง มาครับผมของก็ไม่ค่อยขึ้นด้วย เดี๋ยวเรามาเปิดเงิน M ก่อนดีกว่า เงิน M ก็โอ้โห 2,000 ล้านเท่านี้ 2,500 นะครับผม นับง่ายๆเลย คุ้ม <laughs> ทุย คุ้มอะไรล่ะ เจ๊งจัดกิจกรรมนี้ผมบอกเลย ดูดิ ไม่มีของอะไรให้ลุ้นเป็นชิ้นเป็นอันเลยอ่ะ อย่าไปเล่นนะผมแนะนำ เดี๋ยวมาดูดีกว่า ดูผมก่อนดีกว่า โอ้โห ดูดิมันยังเดินกันแบบ เดินไม่พักอ่ะ โอเค ไปไวแน่นอนนะครับผม บอกเลยอย่าไปเล่นกิจกรรมเหี้ยนะ ใครอีกมึง ใครวะ ซัมบอต้าบอก5ไป 108 พันล้านเท่านั้น โอ้โห เหี้ยเกิน เกมบั๊กครับผม กดเท่าไหร่ก็ไม่ออก เรเนโด 800 โอเค อันนี้9ใบ อันนี้24ใบ กดไปก่อนดีกว่า ลกหูลกตา ลูกงี้ผมไปเล่นกิจกรรมนู้นไม่ดีกว่าวะ กิจกรรมหลักอ่ะ โอ้โห เป็นหนูทดลองยาแล้วกู ไอสัตว์เอ้ย ไป มิลิเตา ไปอีก4ใบ ถ้าไม่ได้บวก8ตัวดีๆนะผมบอกเลยยังไงก็เจ๊งชัวร์เนี่ยใบเนี้ย ถ้าไม่ออกบวก8ตัวดีๆเนี่ยเจ๊งยับยับเลย 1,000 บาทที่เติมไปนี่โห โคตรของโคตรเจ๊งอะ ไปทีละใบบ้างไอ้เหี้ย โอ้โห แม่งไม่ออกครับผม คนเหี้ยอะไรมันซวยขนาดนั้นแล้วผมซวยยิ่งกว่าซวยอีกนะ เฮอร์นันเดสไปบอก5 พันล้านมารัวๆดิไอ้สัตว์ ลดความเจ๊งของกูหน่อย เดินกัน เดินกันเป็นงานวัดเลยสัตว์ เดินกันเป็นงานวัดเลยสัตว์ มาเดินอีกตัวดิ เดินอีกตัวกดรัวเลย วิ่งอยู่37ไอสัตว์เบอร์มัน ไม่ต่างจากเดินเท่าไหร่หรอก ไปข้ามเลยกริมาโด ไป บวก8ขอตัวดีๆเหอะ กูไม่รู้จะเจ๋งยังไงแล้วเกมเหี้ยเนี่ย สัตว์เอ้ยมาเบอร์โอ้โหเบอร์ไปไกลแล้วมึง600 ล้านด้วยสัตว์ คงจะขายออกอยู่หรอก หมดแล้ว1,000 บาทถ้าไปเล่นกิจกรรมนู้นน่ะโอ้โห มันได้โคตรเยอะอะ มาครับผมไม่รู้จะไปไหนก่อนดีเลย <laughs> 103ก่อนแล้วกันเอ้ยนี่ก่อนดีกว่า PFA เนี่ยโหตัวบั๊กตัวกากๆเยอะ คัดเอาพวกนี่ออกแล้วกัน ออกตัวหมื่นล้านให้ผมสักตัวผมก็ดีใจละ รู้แหละว่ามันเจ๊ง แต่ให้กูดีใจสักนิดนึงไป70ดับ70บวก5ชัวร์ๆแต่จะออกตัวชั่วๆมาหรือเปล่า อย่านะมึง ไปครับผมเมาส์หายดอดิก เหมือนเดิม อย่านะมึง มันวิ่งอยู่แล้วแหละโอ้โหเบอร์29เฮ้ยโต้โอ้โหได้อยู่แพงปะ ซาแมลเอโต้5,000 ล้าน โอ้โหไม่แพงอะดิ ซาแมลซาแมว ใบแรกก็ได้อยู่ มา103ก่อนแล้วกัน อันนี้คือ108ชัวร์ๆ109ดิ109ชัวร์ๆครับผมใบนี้ ขอ110ขึ้นได้ปะ อย่างน้อยๆก็เพิ่มราคาขึ้นไปนิดนึงขอตัวแพงๆหมื่นล้านนะ เมาส์หายรอเด็กเหมือนเดิมครับผม จัดไป หมื่นล้านโอ้โหปีเหี้ยนี้ไม่น่าได้ ซีดานโอ้โห เอฟเฟนเบิร์ก109เท่านั้นพันล้านเอง ควาย ไอคอนก่อนดีกว่า105ชัวร์ๆนะครับ ขอไอตอเลสก็ได้ไป ตอเลสไอคอนอองลีก็ดี แต่ถ้าให้ดีกดโด้อ้วนมาเลย ไป สัตว์กดด้วยความแค้น ว่ามันเอาตังกูไป10,000 1,000โอ้โหลาวดรูปหรือโอ้โหไอ้เหี้ยนี่เหี้ยกว่าอีก ตัว600 ล้านพ่องตาย มา จบแล้วกู ชีวิตนี้ ไอสัตว์ ขอโดได้ปะ โดหมื่นล้านเอง หมื่นกว่าล้านเอง ไปครับผมเมาส์หายเราเด็กเหมือนเดิม เมาหายตอนเด็กเหมือนเดิม ไอ้เหี้ย ไปดิ โอ้กูไม่เติมแล้วไอ้เหี้ยทีหลัง เจ๊งยิบหายสัตว์ ไปครับผมเบอร์อะไรเฮ้ยเบอร์7โด โอ้โหยบาเบ บาเบไม่แพงอะดิ โอ้โห ควายเอ้ย เฮียใบสุดท้ายละ ถ้าไม่ออกปี EBS หรือว่าปี EBS แบบตัวแบบดีๆอ่ะ เจ๊งยับ เจ๊งยับเลยครับแม่ ไปดอนเด็กเมาหายเหมือนเดิม เจ๊งยับครับแม่ ถ้าออกปีเฮียบนนะปีวิทยากูไม่อยากเห็นเลยอ่ะ มาใบไหนก็ได้แต่อย่ามาใบนี้ละกันนะสัส กูเจ๊งละ ไป อย่ามาให้กูเห็นเป็นอันขาด นะมึง ได้อยู่แหละมั้งบวก8ละกัน โปรตุเกสโอ้โหตัวนี้ไม่แพงดีอาร์ส เฮ้ยไม่แพงแต่ไม่มาบวก8ด้วย ไม่ต้องถามแล้วกันโคตรเซ็ง เจอกันคลิปหน้าดีกว่า เฮีย ควาย แม่งตายอ่ะเฮีย